อ่ะ
บายครับไปแล้วหนึ่งคน
A R E A
แอเรีย
จุด S A M U R A I
เรียกง่ายๆว่า
มันจุดเหรอวะป่ะ ไอจุดที่เองบอกมันยากนะ
มันจุดอะไร
จุดจบของความรักเลยไปง่ายกว่า
แหวะ
อะอะไรนะตะเวนเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินเลยสัญญาณไม่ดี
อยากอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
ได้
หยิบเลยมา
ทำวีผมนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหลือง
ฝั่งนี้ดีกว่า
เอ้ยงั้น งั้นงั้นจะไปทำ วี ไอ พี ทำคนปกป้อง วี ไอ พี นี่แหละ
ได้ได้
ถ้าจะเอาถ้าจะหนุกอ๋อโอเคเขาอนุญาตนะ
ปกป้องวีให้พี่
ไม่ไม่คือคือมาลงที่ผมอะ
อ๋อเป็นตัวรับหน้าใช่ไหม
คิดว่าทำได้ก็ลองดู
ปกป้องวี
เหลาวีใช่ไหมเนี่ย
หลังวีทีนี่บิน
ที่ว่างหนึ่งที่นะครับผมใครจะเข้ามาเข้ามาได้เลย
เอามาเลยนะฮะ
เซิร์ฟอยู่หน้าทอ
คิดว่าไม่น่ามีนะมั้ง
ใครที่ว่างระหว่างรอโหลดเกมก็
ก็มีคนคนไม่ได้เพิ่มเท่าเดิมคนไม่ได้เพิ่มจากเดิม
วีไหนวะ
เอาวียังไม่เข้า
โอ้โหวียังไม่เข้า
วีแชทอยู่ใจเย็น
วีแชทอยู่
วีแชทวีแชท โอ้โห
แชทอยู่
ได้อย่าหวังอย่าหวัง
ไปแล้ว
อักอะไรอักอะไรอักโอ้มาดิหมดแล้วมาที่โลก
ตายดิ กินแข็งด้วย
ข้างหลังโอ้เดือดลอย
มาเล่นคิดแล้วมั้ง
ลอย
ว่าหลัง
เลย
คิว
วีกดวะเนี่ย
แป๊บนึงอย่าใจร้อน
อย่าใจร้อนอย่าเดือดไป ใจร่มๆไว้
เล่นก่อนละ
โอ้โห
ทำอะไรกัน ด้านล่าง
ข้างล่างเยอะวะ
อย่างนี้นึงไป รายงานตัวมาสิ
โอ้ย
ตะเวนสิ
เวนมาพร้อมกับปืนคิด
โอ้ยโดนจับตูดอะ
แน่
ตาย
ปั๊บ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 ตายอย่างนี้
วียังไม่กดตอนนี้ผมชี้
วีชิววีชิว อู้
หลังหลัง
ดาว
ช่วยไม่ทันโทษ
เหลือที่เหลือที่เหลือ
เอาพี่ทอง ไม่มีแสงเลือดนักสู้เลย
ที่นี่ซามูไร ใครจะมาเรา
พี่มาแล้ว
เกมเปล่าบ้า
อืมไม่เหลาแม่งอะ
อันลูก
ไปเลยครับวีเดินเลยครับ
แล้วมันเอวี
ต้องเรียกว่าไอ้ไอ้สับต้องให้สับว่าเชิญ วี ไอ พี ตามสบาย
ใครอยู่ด้านบน กดรายงานตัว แต่มันคิวก่อนไปยิงแต่มันคิวเออยิงแล้วใจเย็น
เฮ้ย รู้ตำแหน่งศัตรูแล้ว
ผม
ไม่เป็นไรไม่ได้ปากก็ได้
พบตำแหน่งข้าศึกแล้วเดินทางไปข้างหน้า
โอ้ยจริง เอาไงวะ
อะไร
โอ้ยโดนอะไรวะ
เป็นโจรระเบิด
ปืนแรงจัง
วีเดินไปไหนบอกหน่อยก็ได้นะแม่งเดินอยู่แค่ ปวดหัวเลยเนี่ย
วันนี้ต้องการยืม
ฮะ
ติดมาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าต้องต้องเอาใจ
พี่ถอยเถอะ
วี ไอ พี อ๋อ ไม่ได้หรอกต้องเอาใจ วี ไอ พี
คนไร
อุ้ยโดนโดนไปหนึ่งเชือกพวกนี้
วี ไอ พี อยู่ที่ไหนพี่ท็อปอยู่ที่นั่น
เอ้ยโอ้โหหลอกไม่โดน
อ๋อ
สองตัวเลย
คือคือ วี ไอ พี จะไม่ได้ยิงที่แย่งไม่หมดเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไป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 สู้เปล่านะ
บาเลตเหรอบาเลตเหรอ
สู้เปล่านะมอนสู้เปล่า
ตาย
โอ้โหโดนอีกหนึ่งเชือกอีกอะ
วีครับเอาปืนไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวลูกหมดสิพี่เดี๋ยวเขาเก็บเขาก็บอก
อ๋อ
อะไรผมเพิ่งจะเกิดเมื่อกี้เอง
โอ้เยอะจังเลยอะข้างล่างอะ
อ๋อเหรอ
ก็มันเยอะอะ
ไอ้นี่จะเราอย่างเดียวเลย แย่นะ
เกรงใจคนแหลมมันก็ได้ นะ
แย่แย่แล้วเนี่ยแย่แล้วเนี่ย อ่า จากนี่ใครเนี่ยสงสัยนานแล้วเนี่ย
โอ้
วีผมมีแต่ในฐาน
หายเลย
ไปไหนเลย
ปึ้ง เฮ้ย
เก่งจังเลยลูกซองอ่ะ
ปืน
เป็นอะไรเขายิงเข้าหัวพี่แหละพี่ชมว่าเก่ง
ไปใครยิงวีผม
โชว์คำว่าเก่ง
ผมครับผม
โอ้โหมีรับสารภาพด้วยไหม
อ้าว ยัง
ไหน
เออ
ฮิตเลอร์
ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
ไหนแล้วอยู่คนละฝั่ง
เย็น
อ่าน
งามเลยครับผมงามเลย เออ
พี่อู๋โดนไปอีกแล้ว
บาเลตก็ไม่ได้กินหรอก
เป็นจันโลก
นี่เป็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววีวี
อะอะไรนะพูดใหม่ดิ
วีวีผมอยู่ไหน
เอาต่อครับเอาต่อเอาต่อต่อต่อ
ปีใหม่แจกห้าสิบ
ลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงแหลกแตกห้าเจ็ดยิงแหลกแตกแจกห้าสิบใช่ไหม
ยาย
ติว เอ้ยผิดคน
ดูละ
อ๋อตะเวนยิงวีพี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอ โอ้ค้างเลยหายแล้วโอ้โหดีแล้วพี่เนียไม่อยู่
โอ้โหไม่เอากลับบ้านวะค้างทำไมกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยข้างล่างเยอะ
แต่ไม่รีบค้าง ค้างไม่พอเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจะเคลียร์
วีครับผมเปิดให้แล้วครับตามมาเลย
เฮ้ยใครนี่ใคร
ไอเลือดนักสู้เออ
นั่นต้อง ไม่ที่มันตาย
โอ้โห
อ๋อเสียเงินชนะแล้วสักไหนเลย
โอ้โห เอ้ยยิงพี่
โอ้เยอะเยอะ
วีเหรอยิงวีเหรอ
ปลาปลาไปช่วยปลาไปข้างๆแกน เดี๋ยวว่าได้ มาพร้อมกับใบสั้น
วี พี หนึ่งเก้า
โอ้โห เล็งอยู่นานไหม
นานพอควร
ใคร
วีอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
รอ
วี ไอ พี อย่าลืมแจ้งสถานที่จุดตัวเอง
โอ้ยบินบินสาม
เรียกว่า เอ เค อะไร เอ เค ฟูคัสตอม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาสามดาวมาก่อนเดี๋ยวก่อน
สาม
<laughs> อ่ามีเอาสามดาวด้วยไหม
เราคิดว่า
เอา
หลังจาก
มามาสายเลือดนักสู้ยังไม่จบแค่นี้หรอก
วีมาปะ
เรียกว่าได้ สามที
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่อ่ะ
อืมอืมเนม
ใครห้าห้า
โอ้วีวีปาระเบิด
อะไร